สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เรามีเวลากันนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะเริ่มแบ่งปันเนื้อหาไว้เลยนะครับสำหรับใครที่มาดูย้อนนะครับอย่าลืมกดแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมพิมพ์คำว่าย้อนให้โอป้าด้วยนะครับโอเคนะครับอ่ะโอเค เราก็ลงมาจากดอยแล้วนะครับ ก็นำบรรยากาศไปฝากนะครับ ใครอยากดูก็ลองไปดูใน Facebook ส่วนตัวดูนะครับ ก็เป็นเรื่องของความสงบนะครับ เราถ่ายรูปบรรยากาศโอป้าชอบถ่ายรูปธรรมชาตินะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับเผื่อบางคนแบบดูแล้วแบบว่ารู้สึกสดชื่นนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราเริ่มเนื้อหาไว้เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นในเรื่องของ 3 เทคนิคในการสร้างตัวตนสำหรับคนอายุ 40 ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าคุณอายุต่ำกว่านั้นคุณก็สามารถฟังได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราเน้นให้สำหรับคนอายุ 40 เป็นต้นไปนะครับ 40 มาแต่โชว์เลข 3 นะครับ โอเค ขอเริ่มไว้เลยแล้วกันนะครับ ใครมาแล้วก็อย่าลืมแชร์ย้อนหลังนะครับ อย่าลืมสวัสดีทักทายกัน สวัสดีอีกครั้งนะครับ โอเค สวัสดีครับพี่ชีวิตที่การเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราให้เทคนิคเลยนะ เพราะว่าเรามีเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เทคนิคแรกนะครับสำหรับคนที่อายุ 40 ขึ้นไปเนี่ยต้องบอกเลยว่า เทคนิคการพูดเนี่ยจะต่างกับคนอายุ 30 ถึง 4 30 ถึง 39 แล้วกันขอแบ่งเป็นประเภทอย่างเงี้ย 30อายุ 44 โอ้สุดยอดเลยนะครับขอบคุณครับ โอป้าอายุ 37 นะครับ <laughs> ก็ใกล้ๆกันเนาะนะครับใกล้กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอายุนะครับสวัสดีครับพี่วิไลรัตน์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมแชร์ให้ด้วยนะครับใครแชร์แล้วอย่าลืมพิมพ์คำว่าแชร์แล้วให้หน่อยนะครับวันนี้ก็เป็นเทคนิคดีเพราะว่าวันนี้ก็เลยพูดถึงเรื่องของการหาเงินเข้ากับตัวพวกพี่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเช้าเป็น Good Mindset นะครับกับบรรยากาศดีๆตอนเย็นนะครับก็เป็นในเรื่องของเทคนิคสร้างตัวตนโอเคไหมนะครับ ใครอายุเท่าไหร่ลองแชร์ลิงก์มาถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องอายุนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้อง โปรแกรมจิตให้กับพี่ๆนะครับคือวันนี้อายุเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลข อันนี้นะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเพราะฉะนั้นถ้าทุกๆท่านเนี่ยอายุต่ำกว่า40ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่หมายถึงว่าเราเน้นย้ำว่าถ้า40 up เนี่ยแล้วคุณแบบเพิ่งอยากจะเข้ามาโลกออนไลน์อยากจะมาเป็นครูโค้ชหรืออยากจะมาสร้างตัวตนเพื่อขายสินค้า CF สินค้าต่างๆคุณจะทำได้อย่างไรนะครับคนอายุ40อันดับแรกครับคุณจำไว้ก่อนเลยครับว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะครับ50ขวบพี่หน้าเด็กมากเลย นะครับอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับและเทคนิคที่1ครับเนื่องจากว่าส่วนใหญ่เนี่ย คนอายุ40ขึ้นเนี่ยเป็นคนที่ส่วนใหญ่นะใจเย็นครับ ดูสงบขึ้นมากกว่าคนอายุ30เป็นต้นไปจริงไม่จริงนะครับคือ30ถึง39ก็ยังมีอารมณ์ร้อนอยู่บ้างนะครับแต่40นะครับเริ่ม คืออนาคตกูต้องได้ไม่ได้ต้องได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความกล้าแข็งนะครับของความตั้งใจจะมีสูงมากนะครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่พูดช้านะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคในการสร้างตัวตนอันที่1นะครับอย่าพูดเร็วเกินไปแล้วก็อย่าพูดยานจนช้าเกินไปแต่ให้พูดนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมตินะครับสวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดเรื่องเทคนิคสร้างตัวตนอันนี้คือช้าไปนะครับแต่เทคนิคแรกของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า สมมติในเพจพี่จอยแต่พี่จอยเราไม่ได้ถึง40นะครับสวัสดีค่ะวันนี้เพจครูจอยนะครับยินดีต้อนรับสู่จุดๆๆก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วเนี่ยมันสร้างพลังงานที่ active ขึ้นมาได้อย่าให้คนอื่นเขาแบบเฮ้ยมันเสียงยานเกินไปมันช้าเกินไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้นะครับคือคุณก็ใช้เสียงที่เร็วขึ้นมาหน่อยแต่ไม่ได้พูดเร็วจนฟังไม่ทันโอเคไหมครับพิมพ์มาเลยครับ14นะครับโอเคเพราะฉะนั้นพิมพ์ให้หน่อยครับเทคนิคที่1นะครับพูดเร็วขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่แบบพูดช้าเพราะส่วนใหญ่คนอย่างที่บอกครับอายุ40ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ประมาณสัก 80% คุณจะแบบช้าๆชัดๆนะครับดีครับแต่การพูดช้าและชัดเนี่ยเอาไว้ตอนที่คุณพูดเน้นๆยกตัวอย่างเช่น สวัสดีค่ะวันนี้ครูจอยนะครับ expert ด้านวิดีโอวันนี้ครูจอยจะมาสอนเทคนิคจุดๆๆๆแล้ววันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำสิ่งนี้ได้คุณจะต้องทำแบบนี้ค่ะเนี่ยอันนี้คือวิธีการพูดที่ถูกต้องนะครับหรือใครที่อายุต่ำกว่า40คุณก็สามารถนำไปใช้ได้สวัสดีครับพี่สานะครับเวลาเร็วเนี่ยไม่ใช่เร็วจนฟังไม่ทันแต่เป็นการเร็วเพื่อกระตุ้นให้มันมีความ active ในเรื่องของพลังงานแต่เวลาไหนที่เป็นเนื้อหาสำคัญให้คุณช้าๆชัดๆยกตัวอย่างเช่นเวลาที่คุณต้องการย้ำให้คนจำได้หรือต้องการปิดการขายช้าๆชัดๆอันนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคแรกนะครับอันที่2ครับคุณจะต้องทำให้เขาเชื่อใจคุณก่อนครับการเชื่อใจทำได้อย่างไรครับก็คือการที่คุณ action สม่ำเสมอคนจะ follow คนที่ action เท่านั้นนะครับคนจะ follow ในโลกออนไลน์เนี่ยมีคำตอบเดียวไม่ได้เกี่ยวว่าคุณมาก่อนมาหลังหรือมีชื่อเสียงมากกว่ากันคนจะ follow คนที่ action เท่านั้นเพราะฉะนั้นการเชื่อใจนะครับสามารถทำได้โดยการ action อย่างต่อเนื่องถ้าคุณจะไลฟ์สดหรือวิดีโออาจจะลองเซตเวลาหรือลองเซตวันที่ดูนะครับว่าคุณทำได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละอาทิตย์เช่น7วันอ่ะลองไลฟ์สดสัก3วันไหมและสลับเป็นวิดีโอสัก3วันอีก1วันคุณอาจจะพักก็ได้อันนี้เป็นต้นนะครับ พูดเร็วขึ้นมาหน่อยแต่ไม่ใช่แบบเร็วจนฟังไม่ได้และเวลาไหนต้องเน้นคือเน้นพูดช้าๆชัดๆอันนี้คือกรณีที่คุณต้องการย้ำใจความสำคัญหรือต้องการปิดการขายอันนี้ให้พูดช้าๆชัดๆแบบนี้นะครับแบบนี้เลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้เร็วไปแล้วมันก็ไม่ได้ช้าไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันก็สามารถที่จะดึงดูดกลุ่มเป้าหมายของคุณที่อาจจะอายุ35ขึ้นมาเป็น target ได้มันไม่ได้หมายความว่าและฟังอีกนิดนึงนะครับมันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราอายุ40เราจะดึงดูดกลุ่มเป้าหมายอายุ30กว่าไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ให้คุณพูดเร็วขึ้นมาหน่อยเพื่อที่แบบคุณจะได้มี target ที่อาจจะประมาณสัก35ขึ้น เด็กกับคุณ5ปีก็ไม่เป็นไรเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเราประสบการณ์เยอะไม่ได้บอกว่าแก่เลยถูกไหมครับอันที่2ทำให้คนเชื่อใจโดยการ action นะครับออกหน้ากล้องสม่ำเสมอคนจะไว้ใจคนที่เสมอสม่ำเสมอ action เท่านั้นนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการ action ข้อ3นะครับคอนเทนต์จะต้องโดนคอนเทนต์ต้องโดนมาจากไหนครับหมายความว่าวันนี้สิ่งที่คุณพูดวิดีโอหรือไลฟ์สดเนี่ยมันตอบโจทย์ลูกค้าหรือยังนะครับคอนเทนต์ที่ดีจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่แก้ปัญหานะครับพูดถึงเขาไม่ใช่เราหรือพูดแทนเขาอันนี้จดเองนะครับคอนเทนต์ที่ดีนะครับจะต้องแก้ปัญหา พูดถึงเขา พูดแทนเขาพูดถึงเขายกตัวอย่างเช่นเราใช้คำว่าคุณยกตัวอย่างนะครับถ้าโอป้าแก้ปัญหาเรื่องการเงินให้กับคุณภายใน30วันคุณโอเคไหมครับอันนี้ก็คือการพูดถึงเขาโอเคไหมครับส่วนพูดแทนเขายกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอกหักให้ฟังคลิปนี้ครับอันนี้ก็คือการพูดนะครับแทนเขาโอเคไหมครับใครเข้าใจ3เทคนิคสั้นๆนี้ครับวันนี้มาด้วยแบบความเร็วสูงนะครับในการสอนอย่าลืมนะครับถ้าคุณเข้ามาฟังย้อนหลังคุณอย่าลืมกดแชร์ไปนะครับเพราะฉะนั้นโอป้าไม่ได้ลงวิดีโอเลยนะครับมีแต่ไลฟ์สดเน้นๆนะครับใครเข้าใจตรงนี้นะครับพิมพ์เข้าใจมาหน่อย3เทคนิคสั้นๆในวันนี้นะครับไม่สั้นไปแล้วก็ไม่ยาวเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาเลยนะครับอันที่3นะครับคอนเทนต์ต้องโดนใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคอนเทนต์ไม่โดนใจไม่ได้ตอบโจทย์แก้ปัญหาพูดถึงเขาพูดแทนเขาคุณก็ไม่สามารถที่จะ คือมันก็เป็นวิดีโอที่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะครับมันมีคนดูนะแต่มันไม่ได้มีคนแต่มันไม่ได้เข้าถึงโอเคไหมครับมันมีคนดูแต่มันไม่ได้เข้าถึงเพราะมันไม่ได้ตอบโจทย์เหมือนที่โอป้าบอกนะครับเพราะฉะนั้นย้ำอีกรอบคอนเทนต์ที่ดีต้องแก้ปัญหา พูดแทนเขาพูดถึงเขานะครับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคีย์เด็ดมากเลยนะครับสำหรับการสร้างตัวตนสำหรับคนวัย40และในฐานะที่เรามีประสบการณ์บางอย่างเยอะกว่านะครับเราก็ลองคิดสภาพดูนะครับเอายกตัวอย่างสมมติคุณจะแก้เรื่องการเงิน การเงินแบบไหนคือเชื่อว่าคนอายุ40เนี่ยประสบการณ์เรื่องการเงินคุณเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บออมการบริหารการเงินต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะทำสิ่งนี้ได้มันไม่ได้หมายความว่าคนที่แบบเฮ้ยวัยรุ่นมากกว่าเราหรืออายุน้อยกว่าเราเขาจะทำได้ดีนะครับคอนเทนต์ตัวนี้สำคัญมากนะครับพูดแทนเขาแก้ปัญหานะครับแล้วก็พูดถึงเขาใช้คำว่าคุณนะครับใช้คำว่าคุณ ถ้านะครับสมมตินะถ้าโอป้าแก้ปัญหาเรื่องอะไรวะสมมติ ถ้าโอป้าแก้ปัญหาเรื่องหนี้ให้พี่ภายใน30วันโอเคไหมครับเนี่ยก็คือเป็นการพูดถึงเขาและสังเกตว่ามันแก้ปัญหาให้เขาด้วยอันนี้เป็นต้นนะครับโอเคโอ้พี่สาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์จำไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราฝากเทคนิคดีไว้เพียง3เทคนิควันนี้นะครับสั้นๆแต่ได้ใจความใครมาฟังย้อนหลังอย่าลืมพิมพ์คำว่าย้อนหลังแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับคุณสามารถติดตามทุกช่องทางนะครับได้ทั้ง TikTok นะครับ IG Twitter นะครับแล้วก็ YouTube คุณสามารถเรียนย้อนหลังได้ใน YouTube โอปป้าอีสานนะครับพิมพ์ playlist คำว่าไลฟ์สดและสร้างตัวตนนะครับเพราะว่าถ้าเราพูดเรื่องสร้างตัวตนเราก็จะใส่ใน หัวข้อสร้างตัวตนและไลฟ์สดนะครับโอเควันนี้ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสั้นๆแต่แบบเด็ดมากเลยนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณสวัสดีครับบ๊ายบายครับสั้นๆจะได้ใจความนะ